ที่ยวญี่ปุ่นกับสามสาว อาร์ เอส
สามนม
สามหนุ่มพี่สามหนุ่มพี่
นม
สามหนุ่มคุณพี่
โอ้ย
คุณพี่ คุณพี่
โอ้โห
คุณพี่
พูดนี้ได้ไง
ผมเก็บกันมาสองสามปีแล้วนะ
ไม่ใช่เลย
ไง
ผมเก็บกันมาสองสามปีแล้วนะ
ไม่ใช่เลย
อย่าพูดงี้นะ เดี๋ยวทุกคนรู้แล้วแย่เลยนะ
อ่ะ ไหนๆก็รู้แล้ว อัน เขารู้แล้วอะ
เธอ เธอ เธอพูดแบบฉันแบบว่า
ใช่
ฉันรับไม่ได้เลยอะเธอพูดอย่างเงี้ย
เราไม่จริงเชียว
ฉันไม่ไหวเลย
อืม
ขออภัย เขาบอกดีเจตลก ไม่ได้ตลกอันนี้ขออภัยจริงทำงานเยอะไปนิดนึง
เธอเอ้ย
สัมสัมภาษณ์เยอะไปนิดนึงค่ะ
ฉันไม่ไหวเลยนะ จะปวดหัวมากจะปวดหัวมาก
สัมภาษณ์เยอะไปนิดนึงต้องขออภัยน้องๆด้วย
ครับผม
สงสัย
เอาน้ำตาร่วงน้ำตาไหลเลยนะคะ
ครั้งที่แล้วพี่เจนุ่นโบเข้ามา
อ่า
อ๋อให้แล้วเจนุ่นโบ
เมื่อคราวที่แล้วเป็นสามสาวซูเปอร์วาเลนไทน์
อืม
ครับ
โอเคสามหนุ่ม RSF อ่าราย
ค่ะ ค่ะ
อ่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างไหนอ่ะไลอ้อนไลอ้อนอ่ะเล่าให้แฟนๆฟังนิดนึง
พี่จ๋าเออ
จ๋า
โยนมาทางผมก็ได้ครับผมพูดมากครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เพื่อนไม่ค่อยพูดครับ
อ๋ออ่ะโอเคนะคะอ่ะฟอร์มไหนเล่าซินะคะอ่ะฟอร์มไหนเล่าซิเรื่องราวเป็นยังไง
เดี๋ยวเหลือเลยทีนี้ เหลือเลยทีนี้ ก็เราจะมีอ่า